รวมรถ สิบสี่ ยี่ห้อ ขายดีที่สุดในประเทศจีน อันดับหนึ่งขายหลายล้านคันมากๆ ตลาดใหญ่สุดๆ มียี่ห้อไหนบ้าง วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู สิบสี่ ยี่ห้อที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนนะครับ แล้วบางยี่ห้อนะฮะมีขายในไทยไปแล้วณปัจจุบัน ต้องบอกว่าตลาดของประเทศจีนเนี่ยใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับ มียี่ห้อไหนวันนี้จะพาไปได้เรียงแต่ละยี่ห้อนะฮะพามาเริ่มต้นดูจากยี่ห้อที่ สิบสี่ นะครับ อันดับ สิบสี่ ก็คือ Li Auto ทำยอดขายได้มากถึง ห้าแสนห้าร้อยสิบสาม คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าขายเยอะจริงๆสำหรับ Li Auto นะฮะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสาม ก็คือ Mercedes-Benz Mercedes-Benz มียอดขายในจีนนะครับ ทั้งปีที่ผ่านมามากถึง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คัน โอ้โห เยอะแบบเยอะสุดๆเลยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะฮะ เกือบ หกแสน คันเลย อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ สิบสอง นะครับ ก็คือ Audi Audi ทำยอดขายอยู่ที่ประเทศจีนได้มากถึง ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คันนะครับ โอ้โห นี่เกือบเกือบ หกแสน คันเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ อ่าสำหรับ Audi นะฮะ ขายดีมากในประเทศจีนเลยนะครับ ยอดขายนี่เกือบเกือบ หกแสน คันเลย อันดับถัดมานะฮะ อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ก็คือ Nissan Nissan ทำยอดขายในประเทศจีนได้มากถึง หกแสนแปดพันสามร้อยเก้าสิบหก คันโอ้โห ทะลุ หกแสน คันเลยนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกครับ คือถ้าดูตรงนี้นะ นิสสันขาย หกแสน คันเนี่ย มากกว่านะฮะ รถที่ขายในประเทศไทยทุกยี่ห้อรวมกันนะครับ ยังไม่ถึง หกแสน คันเลย อันนิสสันแกขายประเทศจีนประเทศเดียวเนี่ย โอ้โห ก็ไป หกแสน คัน และถือว่าสุดยอดจริงๆ ที่มาถึงที่อันดับถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ สิบ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำยอดขายในประเทศจีนได้มากถึง หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คันนะครับ โอ้โห หกแสนกว่าคัน อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ถือว่าเป็นรถที่ดูดีมากๆเลยนะฮะ และในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นเทพเจ้า ถือเป็นราชาแห่งรถหรูเลยนะครับ เพราะเดิมทีนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะแข่งกันอยู่ ยอดขายนี่ก็ต้องเบียดกันไปเบียดกันมานะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ชนะในหลายตลาดนะครับ รวมทั้งประเทศไทยเราในยอดจองของงาน Motor Expo ที่ผ่านมา บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ถือว่าเป็นราชารถหรูด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงที่อันดับ เก้า นะครับ ก็คือ Chery Chery นะฮะ ทำยอดขายได้มากถึง หกแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบหก คัน โอ้โห เชอรี่นี่ต้องบอกว่าขายดีแบบมากๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์ตลาดหลักของประเทศจีนนะฮะ เป็นแบรนด์เจ้าถิ่น ทำยอดขาย หกแสนกว่าคันสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อยู่ที่อันดับ แปด อันดับ แปด ก็คือ Tesla Tesla ในประเทศจีนทำยอดขายได้มากถึง หกแสน ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กับอีก สอง คัน โอ้โห เทสลานี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ต้องบอกว่าทำยอดขายดีทั่วโลกเลยนะครับ และส่วนในประเทศจีนเนี่ยยอดขายระดับ หกแสน คัน ถือว่าโหดสุดๆจริงๆ ณ ปัจจุบันในหน้าของเทสลานะฮะถือว่าเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอยู่นะครับ และก็มีหลายๆรุ่นนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับที่เตรียมที่จะเปิดตัวใหม่นะฮะ Tesla Model Y Tesla Model สาม นะครับ รูปร่างหน้าตาที่ถือว่าดูดีแบบขั้นสุดเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับก็คือฉางอัน ฉางอันทำยอดขายในประเทศจีนได้มากถึง แปดแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คัน โอ้โห ฉางอันนี้แบบโหดเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ แปดแสน คัน ที่ทางด้านของประเทศไทยเราก็คือฉางอันลูมินนะครับ และก็ฉางอันดีพอ ซึ่งต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเท่แบบสุดๆเลยนะครับ รถขนาดใหญ่ออปชั่นดี อยู่ประเทศจีนก็ขายเยอะ แปดแสน กว่าคันเลยโหดสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหกนะฮะก็คือ Honda Honda ทำยอดขายในประเทศจีนได้มากถึง แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คันนะครับสำหรับ Honda นี่โหดทุกตลาดเลยนะครับ โหดได้หลายประเทศเลยนะฮะในประเทศไทยเราก็ทำยอดขายดีมากนะครับ ส่วนในประเทศจีนเนี่ยโอ้โห แปดแสน กว่าคันเกือบ เก้าแสน คันนี่ต้องบอกว่า Honda รับความนิยมสูงแบบมากๆเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับห้านะครับก็คือวูหลิง วูหลิงทำยอดขายแบบโหดเลยนะฮะ เก้าแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสอง คัน โอ้สุดยอดจริงๆนะฮะวูหลิงเราก็มีขายในประเทศไทยเราด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์วูหลิงนะฮะถ้าในเมืองจีนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นรถระดับเทพเจ้าเลยนะครับ เก้าแสนกว่าคันโหดสุดๆจริงๆเดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับสี่อันดับสี่ก็คือจิลลี่จิลลี่ทำยอดขายไปในประเทศจีนนะฮะมากถึง เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า คันนะครับโอ้โหจิลลี่นี่ก็โหดสุดๆเกือบล้านคันเพื่อนสมาชิกครับถือว่าเป็นแบรนด์ระดับเทพจริงๆนะฮะทางด้านของจิลลี่ในประเทศจีนเนี่ยจิลลี่ณปัจจุบันนะครับเข้ามาขายในไทยแล้วเหมือนกันนะครับมีหลายรุ่นมากๆนะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่าหลายรุ่นนะครับเพราะว่าจิลลี่เนี่ยจริงๆเขามีบริษัทลูกหลายๆยี่ห้อนะฮะและเข้ามาในไทยตอนนี้เข้ามาหลายยี่ห้อโอ้โหเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะฮะว่าจิลลี่ของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงซึ่งต้องบอกงี้แล้วกันนะฮะถ้าดูในแง่ของยอดจองในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแต่ว่าเขาแยกหลายยี่ห้อเท่านั้นเองแต่ถ้ามองมารวมกันเนี่ยก็ยังถือว่าได้เยอะมากๆจริงส่วนในประเทศจีนเนี่ยโอ้โหขายกันเกือบล้านคันสุดยอดเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับสามนะครับอันดับสามก็คือ โตโยต้า โตโยต้ามียอดขายในประเทศจีนโอ้โหมหาโหดเลยนะฮะมากถึง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสี่ คัน โอ้โหหนึ่งล้านห้าแสนคันเพื่อนสมาชิกครับโตโยต้าในจีนนี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหขายน้อยนะฮะขายล้านกว่าคันถือว่าสุดๆจริงๆเลยนะครับท่านั้นโตโยต้าเนี่ยเขาเป็นเจ้าที่ขายรถมากที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับหลายๆประเทศเนี่ยโตโยต้าเป็นผู้นำนะครับแล้วในประเทศจีนเนี่ยโอ้โหเขาต้องบอกว่าขายเยอะจริงๆระดับล้านกว่าคันสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับสองอันดับสองก็คือ Volkswagen Volkswagen ในจีนนี่ขายโอ้โหชนิดว่าอ้าปากค้างกันเป็นแถบเลยนะครับได้ยอดขายมากถึง สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ คัน โอ้โห สอง ล้านคันเพื่อนสมาชิกครับ Volkswagen นะครับทางด้านของแบรนด์ Volkswagen เนี่ยขายนะถือว่าเป็นรถที่คนจีนชอบมากๆเลยนะครับเป็นเจ้าแรกๆนะที่เข้าไปทำตลาดในจีนนะครับก็เลยทำให้คนจีนหลายคนนะครับชอบแบรนด์ Volkswagen มากนะฮะขับแล้วดูดีขับแล้วดูหรูนะครับยอดขายก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละฮะสองล้านกว่าคันโหดสุดๆจริงๆเลยนะสำหรับ Volkswagen ที่มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับรถที่ขายดีที่สุดในจีนในปีที่ผ่านมานะครับก็คือ บี วาย ดี บี วาย ดี ทำยอดขายในจีนนะฮะได้มากถึง สามล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า คัน โอ้โห คุณพระ สามล้านห้าเพื่อนสมาชิกครับ ถือว่าสุดๆจริงๆเลยนะครับ ยอดขายนี่ถ้าเกิดเอาแค่ตัวเลขนะฮะหลักๆนะเท่ากับ Toyota กับ Volks บวกกันนะฮะ บี วาย ดี นะฮะสามล้านห้าสุดยอดจริงๆทางด้านของ บี วาย ดี เนี่ยทำยอดขายดีมากในจีนนะครับและส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายรุ่นมากๆนะครับที่เข้ามาแล้วต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจมากราคาไม่แพงเทคโนโลยีให้มาสูงด้วยนะครับสำหรับประเทศไทย ส่วนที่อยู่ทางด้านจีนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้าตลาดเป็นผู้นำของแท้นะครับ บี วาย ดี นะฮะสามล้านห้าสุดยอดจริงๆสำหรับนี้ก็เป็นรถนะฮะที่มียอดขายในประเทศจีนนะฮะสิบสี่ อันดับ คือต้องบอกงี้นะครับว่าตลาดของประเทศจีนเนี่ยถือว่าใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่ขนาดไหนนะฮะใหญ่ชนิดว่านะครับเอาแค่อันดับ สิบเอ็ด นะครับก็คือนิสสันนะฮะนิสสันทำยอดขายได้ หกแสน คัน อันนี้แค่ยี่ห้อเดียวนะครับคือขายได้เยอะกว่าประเทศไทยรวมทุกยี่ห้อนะฮะเรายังขายไม่ถึง หกแสน คันเลยสำหรับปีนี้นะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าตลาดจีนใหญ่ขั้นสุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ